สวัสดี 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 สวัสดี
เออ ได้ละได้ละ
fuck you fuck you fuck you fuck you
เออคุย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  อ่าคุย
กูนึกถึงคลิปจีนอ่ะที่มันอะไรวะอยู่ตรงไอ้นี่เว้ยมันเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ข้ามทางม้าลายอะแล้วมันก็เปิด <laughs> โทรโข่งอ่ะให้แบบให้เดินไวๆอ่ะ <laughs> มึงเคยดูว่าเออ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 
อ๋ออันนั้นน่ะนะ เออพูดย้ำเนี่ย
ใช่ ไอ้สัตว์กูฮามากเลย นะเลือกซีรีส์ซีรีส์เรื่องเรื่องเดียวโอ้ยกูกดหัวใจรัวๆเลยอะ
<laughs>
อะไรวะเลือกซีรีส์ภาคต่อได้แค่เรื่องเดียวคุณจะเลือกเรื่องไหน แน่นอนกูต้องเลือกเรื่องซอมบี้อยู่แล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยพ่อกูเอง เฉินหลง ที่ ซี จี ไอ ทำผู้ชมด้านชาต่ออันตรายจริงๆวิจารณ์แอคชั่นยุคใหม่ไร้ความรู้สึก
นี่จะใช่
เนี่ยพ่อกูเองเหมือนพ่อกูเลยอะ <laughs> เวลาเห็นเขาเต้น Shopee
เออแต่ว่า
อะไรนะ
เหมือนเหมือนจริง
เออ
เหมือนจริงฉันหลงอ่ะที่มึงเอารูปพ่อมึงให้กูดูอ่ะ
<laughs> เออ พ่อกูเอง แล้วเวลากูเห็นพ่อกูเต้น Shopee ทีไรกูก็จะนึกถึงพ่อกูไม่ใช่เต้น Shopee กูมึงเชื่อไหม
ไหนชอบพี
เฉินหลงเป็นคนเดียวที่กูไม่อยากดูหนังเว้ยเพราะว่าอะไรวะกูสงสารเวลาเขาเล่นแบบไอฉากแบบซีนดราม่าอย่างเงี้ยแล้วกูสงสารพ่อกู
่ เดี๋ยวติดความเลย
<laughs> มันมีเรื่องหนึ่งที่มันเป็นเรื่องแบบเขาเป็นอะไรวะเขาเขาเลี้ยงม้าเลี้ยงม้าแล้วแบบว่าทีเนี้ยเหมือนกับช่วงกลางๆเรื่องเขาต้องเขาต้องเขาเหมือนเขาโดนยึดม้า <laughs> ไอ้ยิ้มพูดเรื่องแปลกๆว่ะเขาโดนยึดม้าแล้วแบบม้าแบบ เขาเลี้ยงมาอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเหี้ยสงสารเลย กูไม่อยากดูแล้วกูถึงกับปิดเลยอะกูรีบกอเลย สงสารพ่อกูพ่อกูโดนยึดม้า
ทำไมเดี๋ยวติด เดี๋ยวติดตลกเหรอ
<laughs> ไม่กูสงสารอะ มันน่าสงสารเกินไปกูก็เลยตั้งปฏิญาณว่ากูจะไม่ดูหนังของเฉินหลงเพราะกูสงสาร มันฮาเว้ยแต่กูสงสาร พ่อกูโดนยึดม้า
เฮียจริงเฮีย
มันถามกูว่าเนี่ยผมผมไอ ห้างเหี้ยอะไรมันเปิดใหม่อะมันไปมาแล้วเว้ย ไอซีคอนสกงสแควร์อะไรของมันอะผมไปมาหมดแล้วแถวฝั่งเนี้ยกูเลยบอกว่ากูไม่รู้หรอกที่ไหนกูไม่ไปหรอกเกิดมีที่เดียวที่กูจะไปเท่านั้นคือไอคอนสยามกูอยากไปงาน fan meeting เฮ้ยเฮ้ยไอเดียดีไอเดียดีผมไม่นะอยากไปกินอาหารแบบ ธรรมดาแต่ในนั้นมันมีแต่อาหารแบบ luxury เป็นเหี้ยกู luxury ฮะหรูอะไรอย่างเงี้ยกูบอกเออมันแพงมันแพงมากนู่นนี่นั่นกูเคยไปกินแล้วขนาดอาหารร้านอาหารที่แบบว่าที่เป็นบูธมาตั้งอย่างเงี้ยมันยังแพงเลยนะกูก็พูดดีๆใช่ไหม
รักคือเตะ
<laughs> มา กูเลยบอกมึงก็ไปหากินอย่างอื่นมึงไปกินข้างทางดิถ้ามึงกลัวมึงอยากแดกอาหารธรรมดา มึงอยากกินแบบ luxury กูก็เลย
เกลียดความเป็นเนยไม่ห่อลิ้นว่ะ เดี๋ยวนี้
luxury แหละกูยังไม่รู้เลยกูจะกดบัตรทันไหมกูเห็น
เราเลย
กูเห็นแฟนมีที่ไต้หวันแล้วกูแบบอุ้ยฉาฉา ไอ้เหี้ยแล้วกูหมั่นไส้แบบ
เออ
มันมันมันหาว่ากูใช้เงินไม่เป็น
แล้ว
มันก็เลยมาอวดว่าเนี่ยโหพี่วันนั้นนะวันที่เกิดแผ่นดินไหวอะผมก็ต้องเดินกลับแล้วผมก็เดินมาจากอโศกมาที่เนี่ยเอ่ออะไรนะเอ่อมาที่ห้างเอ่อมาที่เออนั่นแหละมาเลือกเนี่ยผมมากินสเต็กที่ร้านเนี่ยผมเอาไปกลับไปทำที่บ้านผมซื้อไปสองอะไรนะ อ๋อผมต้องไปเดินห้างไปซื้อสเต็กเนี่ยเอากลับมาทำกินที่บ้านเนี่ยหมดไปต้องสองพัน
อีดอกนี่ดูอวดไอ้สัตว์
อวดไงอวดว่าตัวเองได้กินสเต็กสองพันอีเหี้ยนี่เขาเป็นอะไรของมันวะมันขี้อวดจังวะกูเป็นผู้หญิงนี่ไม่อวดเลยเนี่ยผมกินสเต็กนะกูกูก็เลยพูดไปเลยว่า เออแล้วไงมึงกินสเต็กไงกูไม่กินเนื้องัวมึงมีปัญหาอะไรกูป่ะทำไมอะแล้วไงมึงเสียเงินเยอะแล้วไงอะเออก็เรื่องของมึงดิมึงอร่อยก็เรื่องของมึงกูไม่ได้กินด้วยกูแล้วกูก็ไม่อยากกินด้วยทำไมต้องมาอวดกูด้วยว่ามึงแดกสเต็กอะ
เออสเต็กลุงหนวดก็มี
เออทำไมไม่เคยแดกไงข้าวจานละเจ็ดพันเอ้ยเจ็ดร้อยบาท โอ้ยโจ
ข้าวจานละเจ็ดสิบบาท
เออ หมอแพ็คหมอแพ็ค ไอ้เหี้ยจานข้าวจานละเจ็ดร้อยบาทอะไรนะผมเสียต้องหกเจ็ดร้อยบาทเนี่ย ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์แก้บนยังไงวะกูไม่เข้าใจ มึงมึงเห็นข่าวเขมรวะ กูไม่เข้าใจเขาแก้บนเขาแก้คำสาปกันยังไงวะแก้คำสาปยังไงให้คำสาปหนักกว่าเดิมมึง
ไม่รู้ดิ แค่คำศัพท์ไปยัง
แก้คำสาปยังไงให้คำสาปมันเดิมให้มันหนักกว่าเดิมเว้ย
เออแล้วโดนโดนตีกลับเหรอ
สาปเอาไว้แล้วแบบว่า เออแล้วก็ทำพิธีกรรมแบบถอนคำสาปเงี้ย ถอนยังไงไม่รู้ให้คำสาปหนักกว่าเดิมกูไม่เข้าใจอ่ะไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ กูว่าเขาไม่พอใจเขาเลยฟ้าผ่าแม่งเลย ระคายหูเปี้ยง
นึกถึงหนังเรื่องร่างทรงเลยเฮียยิ่งแก้บนยิ่งชิบหายเอออะไรนะไม่ใช่แก้บนดิแก้คำสาป
อืม แก้คำสาปแก้คำสาปไอ้สัตว์กูไม่ชอบ
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
มาเต็มเลย เหมือนมันรู้
ไอ้เหี้ยเรามาพอดีเลยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
มันรู้อ่ะ กรีด กรีดตีกรีดรุนดังกว่านี้อี
อันนี้คือดังแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่กรีดดังไม่ได้เดี๋ยวกูโดนตี
เสียงไม่เหมือนกรีดอะเสียงมึงเตรียมเสียงมึงเหมือนแบบว่าเตรียมกำหมัดจะไปต่อยน้องเขาอะไอ้เหี้ย
อ้าวเหรอ กรีดไม่ได้ไงต้องกรีดได้ลำคอ
เออ
เอาไป
เออเดี๋ยวเสียงมึง
เอาไป
เสียงมึงเหมือนแบบว่าจะกรีดแบบไปต่อยหน้าน้องเขาสักที
เหมือนพ่อกูชอบนะ ที่ไหน อืม
แล้วก็วนแล้วก็วนอยู่แค่นี้ไอสัตว์ไอสัตว์
ไป ว่าก็จริงเขาก็เดินวนอยู่แค่นั้นนะ แม่งแบบแล้วแม่งทำเป็นสอนกูเว้ย กูรำคาญมาก แหมทำเป็นเด็กแบบเนี่ยผมมีประสบการณ์ผมเรียนมาผมสอนได้แบบนี่พี่ทำอะไรต้องมามัดระวังหน่อยนะต้องรอบคอบกว่านี้ อืม แต่หมัดกูที่จะเข้าหน้าเหมือนมันรอบคอบมาก ทำเป็นสอนไอสัตว์น่ารำคาญ อืม <laughs> คุยอะไรโยม
คุยอะไรอยู่
ทำเป็นคุยอวดรวยแดกสเต็กแดกนู่นนี่นั่นกินของแพงไปเที่ยวนี่มาผมไปนู่นถึงไปนี่มาผมได้เงินมันเท่านี้ผมต้องนู่นนี่นั่นผมต้องบริหารเรื่องการใช้เงินไว้ไว้ไว้เป็นหนี้เหรอ หรือยังไงกูไปขอเงินมึงใช้หนี้ปะล่ะ
เออ
พูดถึงเรื่องใช้หนี้เว้ยก็กูบอกก่อน คือช่วงเนี้ยช่วงสามเดือนนี้กูแบบตั้งใจมากว่าเอาเงินไปดูแฟนมิทติ้ง แต
อ๋อ
่ กูอะทำงานเว้ยแล้วลูกค้าอะแม่ง แม่งหนีกูก็เลยต้องจ่ายเงินเว้ยแล้วแม่ง เกือบพันน่ะหูยกูแบบเศร้าเลยอะเงินกูที่อุตส่าห์เก็บไว้เศร้าเลยเหี้ยแล้วหลังจากนั้นเงินกูก็หายไปเลยแต่แลกกับการที่ไม่มีปัญหา
เออ ลูกค้าบิดหนีบิดบิดเงินหนีเท่าไหร่อ่ะ
ประมาณเจ็ดร้อย
โอ้โหเหี้ยเกือบพันเลยนะ
เนี่ยแล้วทีนี้กูก็เลยเออตัดปัญหากูก็เลยตัดปัญหาไปไม่เป็นไรอืมกูเลยตัดปัญหา
โดยการจ่ายแทนลูกค้าอะนะเพื่อให้เพื่อให้เงินมันอยู่คงที่อะนะ
ใช่ เพราะมันต้องรอติดต่อด้วยไงกูไม่เข้าใจเหมือนกันไอ้เหี้ยทั้งเงินเงินกูบินออกจากกระเป๋าเว้ยพอเงินบินออกจากกระเป๋าแล้วทีนี้ คือ กูก็เริ่มแบบเริ่มเซละอะไรที่มันไม่มั่นคงที่แบบว่ากูกะไว้เก็บมาเท่านี้แล้วมันหายไปครึ่งนึงอ่ะมันมันมันไม่มั่นคงแล้วสำหรับกูคือมันจะเริ่มออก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 แล้วอะคิดไปคิดมาเหี้ยไม่มีตังค์เลยว่าทำไงดีวะ อืมไม่เป็นไรเดี๋ยวลองเดี๋ยวพอเงินออกเราค่อยคิดกูอีกทีแล้วกันว่ามันยังยังไงได้บ้างเผื่อมันมีพลิกแพลงได้ไงเออ กูสู้ชีวิต
อืม
แล้วชีวิตสู้กลับด้วยการจ่ายเงินเจ็ดร้อยบาท
โอ้
เท่านั้นแหละพอกลางเดือนเท่านั้นแหละมึงหนี้กยศมาเว้ยอือไอ้เหี้ยชีวิตต่อยกูไม่ยั้งเลยอะมึง เหี้ยแล้วทีนี้เว้ยกูมาเจอทีนี้เขามีแฟนมีตที่ไต้หวันเว้ยกูแบบเชี่ยอิจฉากูอยากไปมั่งแต่กูคงได้แค่นั่งดูเฉยๆว่าดวงกูนะเพราะตอนนั้นกูคิดว่ากูซื้อหวยกูขอภาวนาขอให้กูไม่ถูกหวยเพราะว่าถ้ากูถูกหวยกูจะไม่มี
เออ
อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ลัคกี้ไว้กดบัตรคือแบบนำโชคไว้กดบัตรแบบเราไม่จะไม่มีบุญไว้กดบัตรเราต้องเก็บบุญนะไปกดบัตรหนูเข้าใจปะ
เดี๋ยวแต้มบุญหมดเออ
เฮ้ยเดี๋ยวแต้มบุญหมดกูจะต้องเอาไปเก็บบัตร ซึ่งแฟนคลับเขามันเยอะมากเลยเว้ยแล้วกูจะต้องไม่ใช่เก็บบัตรกูจะต้องเก็บแต้มบุญเอาไว้เพื่อที่ไปกดบัตรแต่กูไม่รู้นี่ว่าการเก็บแต้มบุญเอาไว้ของกูมันจะแบบ ซวยได้ขนาดเนี้ยเก็บแต้มเก็บแต้มบุญแต่ ตังอะบินออกจากกระเป๋ากูไป โอ้ยแล้วแต้มบุญกูจะมีไว้ทำไมล่ะ
อืม
มึงเออกูมีเรื่องนึงจะเล่าให้มึงฟังเว้ยกูไปเข้าห้องน้ำห้างมาเว้ยแล้วทีเนี้ยห้องน้ำห้างของญี่ปุ่นอะ
ว่า
มันจะเป็นไอ้นี่ มันจะเป็น <laughs> ห้องน้ำเวลาญี่ปุ่นอะเขาปิด ใช้ห้องน้ำเสร็จอะแล้วเหมือนกับว่ามันไม่มีอะไรใช่ไหมแบบไม่มีขี้อยู่ในนั้นอะมันก็จะปิดฝาไว้เรียบร้อยซึ่งมันขัดกับคนไทยเว้ยถ้าการปิดฝาคือการที่มันมีขี้แล้วกดไม่ลงเว้ย
อ๋อ
แล้วเวลากูไปเข้าอะ
ใช่
ตอนที่กูไปเข้าใช่ป่ะ กูก็ กลัว <laughs> กูกลัวมากเลยแล้วแบบกู ไอ้เหี้ยกูพยายามแบบ กูขนลุกอะ <laughs> กูไปกินข้าวเว้ยแล้วกูก็แบบไปเข้าห้องน้ำแล้วมันปิดหมดทุกห้องเลยเว้ยกูแบบเฮียทำไงดีวะ กูก็เลยเปิดเหมือนในเกมอะ <laughs> ที่แบบมันค่อยๆเปิดเวลามันมีระเบิดซ่อนอะค่อยๆเปิดนี่
<chuckles> ไอ้
โอเคไม่มีขี้กู
ไอ้เหี้ยของเอฟเฟกต์เสียงด้วย
กูเข้าห้องน้ำได้กูเข้าห้องน้ำได้โอเคไม่มีขี้ แต่ไอ้เหี้ยกูไม่คิดเลยว่ามันจะมีคนจังไรเว้ยมึง มันมีมันมีห้องน้ำมีสี่ห้อง สองห้องแรกอะขี้แล้วไม่กด <laughs> กูไม่เข้าใจว่าเป็นเหี้ยอะไรขี้แล้วไม่กดไอสัตว์โอ้ยเหี้ยกูแทบจะอ้วกเลยกูกูไม่เข้าใจ แม่งเป็นเป็นอะไรมันต้องมันมันขี้มันต้องไม่กดด้วยอะเขาไม่ได้สอนมึงกดต้วมเหรอวะฮะ กูไม่เข้าใจเหี้ยแล้วทำนิสัยอย่างนี้ทุกทีเถอะก็ร้องแหละขี้แล้วกดต้วมด้วยไอสัตว์ ไอ้เหี้ย <laughs> แต่มันมีอยู่วันหนึ่งเว้ยกูไปเข้าห้องน้ำเว้ยแล้วมันมีแม่บ้านเขาทำความสะอาดอยู่กูก็ขี้ใช่ไหมมึงเขาขี้แต่ละกูรู้เลยว่ามันมันจะต้องเหม็นแน่ๆแล้วมัน มันมีคนอยู่แน่ๆแล้วกูแบบ กูเป็นผู้ไม่มั่นใจในตัวเองกูก็เลยกดชักโครกสองรอบเว้ยเพื่อที่มันไม่มีกลิ่น อ่ะ แล้วกูก็แบบพยายามแบบให้มันมีลมเว้ยปัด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 ให้มันออกไปเว้ยแบบไม่ให้มันกลิ่นขี้มึงเข้าใจปะกูก็เลยเดินออกไปเว้ย
เออ
แล้วแม่บ้านกำลังถูพื้น <laughs> ถูพื้นห้องข้างๆพอดีทีนี้ก็จะไปถูห้องกูไปกูยืนล้างมืออยู่ มึงรู้ว่าแม่บ้านทำยังไงแม่บ้านปิดฝาชักโครกเหี้ยรู้สึกรู้สึกหน้าแตก เฮียทำไมไม่ร้อยกูออกไปก่อนแล้วค่อยไปถูวะมึงจะปิดมึงจะทำเหี้ยอะไรก็ได้ให้กูออกไปก่อนเถอะนี่แม่งฆ่ากูชัดๆเหี้ยแม่บ้านปิดส้วมใส่กู ปุ๊บไอ้เหี้ยนี่ขี้เหม็น <laughs> ปิดส้วมเหี้ยกู เขินแม่บ้านเลยอะแม่บ้านเขาใจดีกับกูมากเลยอะเวลาเวลาเขาถูพื้นกูจะบอกอุ้ยขอโทษนะคะหนูขอโทษหนูขอเดินหน่อยนะคะเอาเลยลูกเอาเลย ไอ้เหี้ยแต่วันนั้นน่ะ
เออ
ป้าปิดส้วมต่อหน้ากูเลยปิดจัดเหม็นกูกูเข้าใจแหละว่าเขาอาจจะไม่ได้ดมหรอกเขาก็ปิดไปกะป้องกันไม่ให้มันเหม็น
น่ารัก
แต่กูที่เห็นนะกูรู้สึกแบบ ทำไมทำไมทำไมทำกับหนูอย่างเงี้ยให้หนูออกไปก่อนก็ได้ไอ้สัตว์
<chuckles> เอาไอ้ที่นี่ด่าป้าอีดอก
ให้กูออกไปก่อนก็ได้แล้วค่อยเออก็ค่อยปิดส้วมกูขอร้องแหละ
<chuckles>
เหี้ยกู กูขี้แล้วกูกดส้วมนะเว้ยไม่ใช่ว่ากูขี้แล้วกูไม่กดเออขี้แล้วไม่กดไอ้เหี้ยว่าไปอย่าง แม่ง
ป้าบอกไม่เป็นไร
ถ้าเป็นไรเหี้ยอะไรไอ้สัตว์กูเดินปิดหน้าออก้มาเลยอ่ะโอ้ยแม่งน่าอาย
เพราะเองแล ว